สวัสดีค่ะ ดิฉันไอรดาคงมีนะคะ ที่ปรึกษาการขายของบริษัทเอกสหกรุ๊ปสำนักงานใหญ่นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูในตัวรถของนิสสันนาวาร่าของเราตัวใหม่นี้นะคะ จะเป็นไฟตาออกแบบใหม่ นี่นะคะ จะเป็นแบบ Cross แอล อี ดี นะคะ มาพร้อมกับกระจังหน้าขนาดใหญ่พร้อมโลโก้นิสสันตรงนี้นะคะ สวยงามมาก ถ้าเป็นตัวนี้ของเราจะอยู่ที่ เก้าแสนสามหมื่นสี่พัน นะคะ เป็นตัวนิสสันนาวาร่า Black Edition ของเรานะคะ จะทำออกมา สาม สีนะคะ ก็คือจะมีสีดำ สีแดง แล้วก็สีขาวค่ะ ตัวนี้ก็คือจะมีมาพร้อมกล้องรอบคันนะคะ ก็คือจะใส่กล้องเข้ามาด้วย อ่า ตัวนี้ถ้าคุณลูกค้าสนใจเนี่ยก็คือภายในจะกว้างนะคะ อ่า ตัวนี้ค่ะ ภายในจะกว้าง แล้วต้องแจ้งกับทางคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ถ้าตอนนี้นะคะที่จัดโปรโมชั่นของเราเนี่ย คือในตัว Nissan Navara ของเรานะคะ จะมีแผนออกรถช่วงเดือนกรกฎาเนี่ย ก็คือสามารถส่งมอบรถได้เลยนะคะ โปรโมชั่นก็เราก็จะมีดาว ห้าหมื่นเก้าพัน นะคะ ดาวเริ่มต้น แล้วก็อยู่ที่ว่าเราจะเลือกใช้เป็นโปรโมชั่นตัวไหนนะคะ สำหรับการที่เราได้มาเป็นที่ที่ปรึกษาการขายของนิสสันเนี่ยนะคะ เราก็คือมีความตั้งใจ มีความมุ่งมั่นที่เราอยากจะพัฒนาตัวของเราก็คือให้มี อยากที่จะนำเสนอสิ่งที่ดีให้กับคุณลูกค้าได้ได้รับในตัวผลิตภัณฑ์ของเราไปได้นะคะ แล้วก็อยากจะแจ้งกับทางคุณลูกค้าว่าถ้าคุณลูกค้ามีแผนจะออกรถช่วงกรกฎาหรือว่าสิงหาของเราตอนนี้นะคะ ก็รถของเราก็คือพร้อมส่งมอบเป็นสำนักงานใหญ่นะคะ สาขาใหญ่จะอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมานะคะ ตรงข้ามโรงเรียนราชสีมาค่ะ แล้วก็วันนี้ก็คือลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ